ว่าเอาวีโอมคือถิ่มโทรศัพท์ไว้นี่เนาะเนาะคือบ่เอาอัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย
โทรศัพท์ไปนำ
ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ที่วัดนาเพิ่นวัดป่าบวมเล่าเนาะค่ะ
เอาโทรศัพท์ห่างอันมาถิ่มไว้ให้ลูกน้องบ่ซั่นเด้เว้านะในความฝัน
มานี่ก็มาพ่อ
แต่ว่าสำหรับของเมื่อคืนนี่เด้
เจตูค่ะเจตูเพิ่น
จังไดคือฝันเกี่ยวเล่าซั่นเด้บ่เคยคิดว่าสิฝันเกี่ยวเล่าจักเที่ยบ่ฝันเกี่ยวโดนแล้วเด้
ฝันดีฝันต่องวดอีกแล้วค่ะ ตัวเลขของเจตูก็
นี่เด้อ แม่นเลขเราสิเข้าบ่
เอาตามไปเบิ่งค่ะว่าเจตูมีตัวใดแน่เนาะค่ะ
จังว่า ข่อยก็คิดคือกันกับเจ้าอยู่ แต่ข่อยบ่ทันได้รู้เลขโตสองศูนย์เล่าเด้
อืม
ข่อยรู้ตั้งแต่เลขที่เขาเจ้าไปนั่งเอาสามสองกับหาสามสองเลขที่ว่าเพิ่นไปนั่งอาจารย์ไปนั่งเอานะ
สองศูนย์แล้วเขาก็บอกเมื่อนี้เลย
โตก็ได้ แต่เขาเจ้าบ่เคยให้เล่า
อืม
บ่แม่นอันนั้นใบมัน
เล่าก็ให้ อยู่จังสั่นล่ะข่อยไปเป็นหมอลำอยู่หันข่อยไปนอนอยู่หันข่อยก็เห็นเล่าเรื่อย
โอ้ บีบบีบใส่กันแล้วอยู่
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่งอันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยตายไปแล้ว
ซุ่มมันมือกีตาร์ซุ่มนั่นก็เห็นพากันเว้าพี่นุชเจ้าบ่ย่านบ่ยิ่งหยังก็เว้า
โอ้ยใบนั่นแน่นอน
ที่ว่าเห็นปูอันแปดศอก
เนี่ย เห็นข่อยก็เห็นเล่า นุงกันนุงผ้าอันนุงผ้าก็เตี้ยวสีขาวเสียบ่นุง
นี่เดียวนี่เดียวยังใบนี่นี่นี่ เออนี่ล่ะ
อืม
ซักไม่กันเท่าไปปลุกข่อยลูกแม่มึงบ่หนีมึงบ่ย่านบ่มึงคือบ่เขาไปนอนในเฮียนน้ำเขา
นี่มีใบนี่
อืม
ไปเอิ้นข่อย แต่ว่าพี่โอมน่ะเล่าถือกเล่าถือกเล่าได้เล่าได้ดู แต่ว่าสิเป็นแม่ยกเล่าได้ส่วนมากเพราะว่าเรา
โอ้ เดี๋ยวจากอันแล้วโอ้นี่
อืม
สิให้แม่ยกซื้อ
เด้ บีบไป
แม่ยกนี่ซื้อซื้อซื้อแล้วเพิ่นก็สิแบ่งมาให้เล่านำจังสินะ
เอาเฮียสองตัวมันเป็น
อืม
มามาเอาตัวนี้ก็ได้
เราสิได้หลายได้ดูวางหันวางอันวางเลขอันอีหยังอัน
มานับเบิ่ง
วางเลขออกตัวใดเนาะอัน สี่หาบอกให้ตัวใดวะ ลูกเพิ่นซื้ออยู่อัน
อืมสตาร์ทนะ
อยู่ต่างประเทศน่ะหมื่นคูณหมื่นเขาเจ้าได้เต็มเต็ม
ของหนูยังยาวเลย
อืม
บางสิบเจ็ดเราก็ได้เราได้สามหมื่น เราได้อยู่สามหมื่น
เลขเลขเฮานี่บ่มีไฟ
พี่โอมน่ะ
อืม
ฟันนำเฮาฟันผู้เดียวเฮา
เราได้ตลอดแต่ว่าเราหังให้คนอื่นซื้อให้เราบ่ได้ซื้อเอง
อืม
ข่อยว่าเลขเล่าน่ะล่ะสีเขาแต่ข่อยข่อยสงสัยเลขเบอร์โทรศัพท์เล่าสันดิก็ข่อยสีวางน่ะข่อยฝันเกี่ยวโทรศัพท์เล่าอยู่ในกระเป๋า
เบอร์ใดจำได้ปะ
สาลงท้ายสามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
อืม เบอร์โทรศัพท์พี่โอม
สาธุถือนี่เด้อ
เฮงๆเลย
ไปฟันว่าจังไร
ข่อยฝันว่าเราถิ่มโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าข่อยไปเป็นคนไปคนข่อยเห็นกระเป๋า แต่ข่อยบ่ทันได้เว้ากับเล่าอยู่เรียงเรียงข่อยฝันนี่
อืม
เบอร์โทรศัพท์เล่านั่นมันลงท้ายสามศูนย์เก้า
แต่ก็ติดศูนย์อยู่เด้วยค่ะ
อืม แต่ขันปีนมากกับสามศูนย์ นี่เด็เลขโทรศัพท์เล่านี่นี่เด็สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
แปดสามศูนย์เก้า
ค่ะ
ข่อยเลยคิดว่าอั่นสิเป็นเลขโทรศัพท์เล่าบ่สันดิ หรือว่าจังใดสันดิแต่ว่ากะ
กาสามตัวอาจจะเป็น สามศูนย์เก้ามันบ่ค่ะ
แม่นสามศูนย์เก้า
เพราะว่า สองศูนย์นี่เราหายลางเด้
ก็อาจสิแมนเด้อแต่ว่าฝันว่าขึ้นไป ขึ้นไปเห็นกระเป๋าเหล้าไปหยิบกระเป๋าเหล้าลงมา
น่ะขึ้นสิว่าเป็นเลขบนบ่
อยู่ในกระเป๋าเปิดออกมา เอาพี่โอมคือถิ่มโทรศัพท์ไว้นี่มันห่างบ่โทรศัพท์ห่างไว้ให้น้องใส่บ่นะในในความฝันนะ
อืม
บัดนี้เราพันหนีแล้ว ก็เลยหยิบมาว่าเอาบัดได้แท้โทรศัพท์เราห่างตัวนี่ ก็เลยมาคิดพ้อเบอร์โทรศัพท์เล่าเนี่ยนะ ต้องเป็นสามศูนย์เก้าตากับเปียก
ว่าเจ็ดตูปีนขึ้นไปแม่นบ่ค่ะ
อืมปีนขึ้นไปเทิงเทิงมัน มันสิเป็นคือจังมัน บอกง่ายๆก็คือเถียงหน้านี่แหละที่มองไปน่ะแต่ว่ารู้สึกว่าหมองหันบ่แม่นเถียงหน้าเป็น เป็นหมองที่เฮาสิไปนั่งกินข้าวคือจังเถียงหน้าคาเฟ่อีหยังไปจังสีนะ
ค่ะ
เฮาไปนั่งกินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ไปจังสีนะ เลยรู้สึกว่าพี่โอมห้อยกระเป๋าไว้แต่ว่าบัดไปไปแต่เจ้าของกระเป๋าบ่เอาไป ผู้เฮานี่ว่าเป็นลูกน้องก็เลยไปจับกระเป๋าสิหิ้วไปนำก้นก็เลยไปลูดเบิงก็เลยเห็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็ว่ามันห่างบ่จังสีนะ
สามศูนย์เก้าติ
สามศูนย์เก้าเบอร์โทรศัพท์เล่านะ
เลขไข่เนาะค่ะสามตัวเพราะว่าขึ้น
แมน
สามศูนย์เก้าแต่เราเราให้มือนี่
เอา
เล่าให้สองโตสอง
สองศูนย์แต่ว่า
สอง
ศูนย์
ยี่สิบบาทละตนลงคือเรามั่นใจว่าล้าง
ศูนย์
แต่เล่ากับฝันแม่นตัวเล่าตามตามที่อยู่น้ำเล่านี่คือเล่าเป็นคนฝันแม่น
ค่ะ
เราฝันย่ำใดเราถือแต่ว่าเราสิให้แม่ยกซื้อถ้าแม่
เจตูนี่อยู่น้ำเล่ามาโดนแล้วบ่ครับ
อยู่มาโดนอยู่จ้ะดูน้ำเล่าเป็นหมอลำน้ำเล่าไปนอนน้ำเล่าอยู่เป็นปีสองปีไปละนอน
เจ้าเป็น
อืม จะเป็นนางเอกบ่
ลูกวงแล้ว
โอ้ยหนังสิเป็นนางเอกมันก็ดีแล้วนะ
เย่จักแล้ว
แต่งหน้าเขาใส่ชุดเขามันก็
บ่เกี่ยวกับหนาเสียงค่ะ
บ่ได้เกี่ยวดิ
เสียง
นานางสิเป็นนางเอกก็ดีโพดแล้วอันแต่ว่าอัน ตอนไปอยู่น้ำเล่านั่น แนวมันกับลูกน้องหลายเนาะ เขากับพากันหนีไปนอนทั้งในเหมือดข่อยก็ เป็นคือจังมีผู้เฒ่ามาปลุกเอาไหมคือเจ้าช่วงนั้นปีนั้นมันเป็น เขาว่ากระสือ
ช่วงนั้นบ่ค่ะ
เล็กน้อยเล็กน้อยพวกอันนักดนตรีเขาว่าน กระสือมาพี่นุชเจ้าอันบ่ย่านตีแต่ว่าหูนี่ได้ยินแต่ว่าตามื่นบ่ขึ้น เขาพากันเขาไปในเฮียนพี่โอมเมดจากของนอนอยู่ทั้งนอกผู้เดียว ก็เลยเป็นปูยางมายางมามามาปลุกมึงลุกถ้าแม่งบ่ไปน้ำเขาบอกมึงบ่ย่านบอกว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าอัน มึลุกขึ้นก็เลยเบิ่งก็เลยว่าเอา ปูมาแต่สายก็ได้เว้าอยู่ดอก เว้าแล้วก็รับต่อเลย
ค่ะ
แล้วก็นั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูแล้วบ่ไปใส่เลย
ค่ะ
นั่งเฝ้า บัดนี้อัน ผู้อันหมู่เขามาน่ะเขาก็เลยมาเอิ้นพี่นุชพี่นุชเจ้าบ่ย่านตีเดี๋ยวนี้ลุกทำแม่ว่าซั่นอัน หมอลำน้ำกันล่ะผู้แม่ยิ่งน่ะเพ่นนภา มันมา ก็เลยว่าย่านนี้ยังเอ้ยบ้านเขาแลนนี้ก็ซื้อเมื่อเจ้ามานอนอยู่ผู้เดียวเนาะว่าซั่นโอ้กูสิรู้เรื่องอีหยังซั่นดอก
อืม
โอ้ยก็ซื้อหลายดีตะกี้สมัยตะกี้อยู่แถวนั้น ถ้ากันหนีพวกนักดนตรีเขาหนีเมื่อเขาบอกข่อยไปนำ
เอามาถามเรื่องเลขอีก ที่ว่าพาไปนั่งเอาตัวใดก็จ้า
เรื่อง ห้าสามสอง
ไปนั่งเอาอยู่บ้านพี่โอมขน้องซักเนาะ
แมน
อยู่ปูแปดศอก
หา
อยู่ปูแปดศอกนี่ล่ะแต่
มันบ่ค่ะ
พุ่มปูแปดศอก
ว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่งเพ่งจิตเอาซื่อๆเป็นร้อยองค์ลงองค์ลงมาเพิ่นบ่ได้ไปนั่งเอาเป็นโตคือปูนาคไปนั่ง
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
อันนี้พี่โอมแล้วแล้วเราเลยบ่มั่นใจปานใด
อืม
เพิ่นว่าว่าเป็นเลขเพิ่น
ห้าสาม
เพิ่
แม่น
สอง
นมั่นใจคือเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะ
ห้าสามสองจ้าเพิ่นมั่นใจเลขฝันเพิ่น
ห้าสามสอง
จ้า
ห้า
เราว่าขันหาเทีย
ค่ะ
สาม
บอก เอฟ ซี ไปแล้วหาเทียมันบ่ออกมันสิเป็นตัวเพิ่นแมน
สองห้าสามสองเท่านี้แม่นบ่
ค่ะเจตูขอถามนะคะ เพราะว่าเห็นเจตูว่าฝันแล้วมันฝันแต่มันตัวเลขกับอันว่าฝันเห็นพี่พี่โอมนี่บ่ค่ะ
บ่อันนี้ฝันมืออันนี้ อันนี้คือฝันเหมือน อันนี้อัน อันฝันเกี่ยวพี่โอมเมื่อคืนนี่อันที่เลขที่ว่าฝันใดนั่นมันตั้งหากอันนี้ฝันเกี่ยวพี่โอมเมื่อ
ค่ะ
กันร่วม
โอ
คืนนี่
ให้ได้บ่ค่ะ
้สามศูนย์เก้านี่เป็น
ถ้าให้ร่วมให้กันเอา มันสิร่วมจังใดล่ะเงอะเดี๋ยวเอาถือไว้
ความฝันของเจตูที่ฝันได้เลขนะคะ
ค่ะ
เอาเอาตัวเลขไปโลดเอาฝัน
อ่าอ่ามามามาสันโอ้ยใจมันดีเว้ยเจ็ดตัว
ฝันว่าญาเพิ่น ฝันว่าญาเพิ่นนั่นบอก
งวดก่อนเจตูสามโตนี่
อืม
หนึ่งเจ็ด
เนาะค่ะ
เขา
ห้าแล้วเล่า
แมน เอาแมนอยู่อันนี้เพิ่นก็บอกให้ไปซื้อคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะอ๋อเป็นเป็นความเก่าบ่ค่ะ
อ๋อ
แมนเพิ่นบอกให้ไปซื้อคือเก่า ว่าไปแมนเพิ่นว่าไปซื้อเอาแหน่อี
คร่าว
หมดก้อนเจ็ดตัวหนึ่งเจ็ดห้าเด้อพี่น้อง
อีโงอีซัวว่าซั่น
อืม
นี่
ๆอืม
เอาเขียนเอานี่ ไปซื้อเอาแหน่อีโงอีซัวตัวละสิบห้าบาทก็ได้ตัวมันก็ปึกแต่ว่าซั่น
อืม อืมอันนี้ก็ฟันบ่เนี่ย
อืม
แมน
เครื่องเครื่องเครื่องชุดนี่มันบ่
แมนเพิ่นเขียนให้แบบนี้ล่ะเพิ่นเขียนให้ข่อยไปซื้อแบบแบบเก่าแต่ว่างวดก่อนนี่มีสามโตเด้
ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
งวดก่อนมีสามโต
วันนี้มีสี่
งวดนี้มีสี่โตเพิ่นว่าเอาโตละสิบห้าบาทก็ได้
อันวงกลมไว้เนี่ย
วงกลมนี่คือว่ามันเป็นโตเดียวคือคือจังเก็ดเก็ดแปดงวดนั่น ก็เลยวงกลมไปให้
อืม
สิบห้าเอาเจ็ดคือเขียนหาสิบเอ็ดเพิ่น
เอาอันอันนี้เพิ่นให้เพิ่นเขียนให้หาสิบเอ็ดแหมแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามึงเอาโตละสิบห้าบาทก็ได้ตัวเพิ่นวาจั่ง
อ๋อ อ๋อกะกลับไว้
อืม
ซี้
พร้อมเลยเนาะค่ะพอดีเลย
เออเพิ่นบอกคืออันนี้คือคำเบาเพิ่นว่า
สี่สองแปด
มึงคือโง่แท้มึงคือซัวแต่เอาโตละสิบห้าบาทก็ได้ตัวว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่า อันอันอันนี้เพิ่นเขียนแล้วนี่ คือเฮาเฮาจำได้ในความฝันแบบนี้นี่
อ้าว
ที่จริงแล้วนี่ ที่จริงแล้วตัวนี้บ่แมน ตัวนี้บ่แมนตัวนี้มาคิดคร่าวๆก็เลยซื้อเอาเอาไว้ซื่อๆเนี่ยตัวนี้
สอง แปด
นี่เลขตัวนี้
อืมเพิ่นเขียนให้จักโตเพิ่นบอกจักโตค่ะ
เพิ่นเขียนให้นี่มีสามตัวนี้ สามตัวนี้
อ๋อ แต่
กับเลขตัวนี้
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าบัด
แต่ว่าตัวนี้มาแตาใสก่อค่ะ
ตัวนี้นี่ ในความรู้สึกนี่ว่ามันสีมา
เราก็เลยเขียนไว้เขียนลงเพิ่มเติม
แมน
อืม
จ้าเขียนลงเพิ่มเติมสิบห้ามึงก็เอาถ้าแม่สิบห้าสิบห้าบาทก็ได้ตัวอีซัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นด่าน่ะนะในความฝันน่ะ
โทษเด้อเจตัว
ค่ะ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้มันซื้อบ่ได้เนาะเขาขึ้นเนาะ หนึ่งหนึ่งเกตหาที่น้องงวดก่อนนี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้วงกลมตัวนั้นเพิ่นวงกลมอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้เฮามาซื้อเฮาก็ได้ตัวนี้เฮาก็เข้าเจ้าก็เอาไปขึ้นเข้าเจ้าว่าบ่ขาย
ค่ะ แต่วันนี้วงกลมสี่สองแปด
สี่สองแปด
กับหาหนึ่งเนาะค่ะ
กับหาหนึ่งอืมซื้อเอาอันซื้อเอาสิบห้ามึงเอาตัวละสิบห้าบาทก็ได้ตัวเพิ่นว่า
แต่ อ๋อค่ะ
ก็เลยมามั่นใจสิบห้านำอยู่ดอก แต่ว่าหังบ่นั่นเพราะว่า
ค่ะ
คิดว่าหรือว่าเพิ่นสิบอก แบบว่าเพิ่นบ่บอกเฮาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกเพิ่นต้องบอกเฮาบางๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าอาจสิเป็นหาหนึ่งหรือว่าหนึ่งหานี่ ความคิดเนาะ
นี่เป็นเลขฝันฝันแต่เมื่อใดจ้ะ
เอาฝันได้หลายมือแล้วแต่ต่องวดผู้นั้นนี่แต่ว่าตัวนี้นี่
อืม
มันมัดลงแต้มหนึ่งก็เป็นของพี่โอมเลยนี่
ค่ะ
ห้าสองหนึ่งนี่ติ
<laughs> คือทั้งทั้งที่บ่รู้ว่าเลขแล้วตัวใดด้วยนะ
นิมิต
ฝันเกี่ยวเล่าเนาะ
เป็นความฝันของเจตู่เด้อ
อืม
อืมเป็นความฝันเจตูอันคือจังหวัดก่อน
ค่ะ แล้วฝันตองวดเนาะค่ะ
เพิ่นเครียดว่าเพิ่นอยากให้มาเปิดภูมินี่ล่ะแต่ว่าเฮาซื้อบ่ได้ จะเป็นผู้เก่านั่นล่ะไปบอก เป็นยาผู้เก่าล่ะเพิ่นไปบอก
อืม
เพิ่นว่าไปซื้อเอาเพิ่นว่า
อืม
มึงอยากได้มึงก็ไปซื้อเอางวดก่อนนี่ บัดไปซื้อแล้วมันซื้อบ่ได้เขาเจ้าเอามาคืน
พุ่มเดียวกันนี่แหละติ
ภูมินี่ล่ะเพราะว่ากลับไปจากนี่เพิ่นเพิ่นบอกไหมเป็นยาไหมเป็นเป็นผู้ยิ่งไหม จักเป็นยาหรือเป็นหยังแต่เป็นผู้ยิ่ง
ยาสินลามบ่ครับ
บอบอยาสินรามเพราะมันตัวนี้ยาสินรามไปนั่งสัมผัสกับเพิ่นแล้ว
อืม ผมตัวนี้ติ
บ่แมนตัวนี้
ตัวนักว่าน่ะเก้ตู้วงไว้นั่นน่ะ
เพิ่นวงไห้เลยดิน่ะบ่แมนเจตูวง
เพิ่นนี่คือไผ
ยาผู้ย้ายนั่นล่ะวงไห้
ย้ายนั่นอยู่บ้านใดครับ
ก็บ่รู้แต่ในความฝัน
โอ้ในความฝันแต่ว่ามัน
จ้าในความฝัน
ยายในฝันยายในฝันครับ
เพิ่นบอกว่าไปซื้อเอาเอาโตเอาตัวละสิบห้าบาทก็ได้ตัวเพิ่นว่า
อืมย้ายในฝัน
เพราะว่า
อืม
งวดก่อนนี่เพิ่นเขียนให้เฮาซื้อบ่ได้เพิ่นเขียนให้งวดก่อนนี่มันมีหนึ่ง เจ็ดห้า
ร้อยยี่สิบแปด
มันก็ออกของเพิ่นนี่แม่นบ่แต่ว่ามันซื้อบ่ได้บัดบัดที่นี่งวดนี้เพิ่นเลยศูนย์เพิ่นเลยว่ามึงไปซื้อเอาแม่เอาตัวละสิบห้าบาทก็ได้ตัวว่าซั่นว่า
อืมครับครับ
แต่ว่าบ่เคยมีในใจเลยสิบห้านะแต่หังเพิ่นบอกว่าสิบห้าบาท